รถ ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของรถกับ pao พี่อิ๊ดก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรนอกจาก ให้ทั้งคู่มีความสุขนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้ลืมมันไป แต่อยากให้รถรู้ว่ามันอยู่ในใจของอีทเสมอ มันลืมไม่ได้นะรถ แต่ใจมันรักเธอ เลยไม่ยอมตัดใจ ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเท่าไรยังนอนเมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดหัง ให้ตายทั้งเป็น บ่มีหยังหรอกครับบ่เล่นซื่อครับ
อืม
กะบ่รู้จักกับ โลดเพิ่นดอกบ่รู้จักกับพี่ pao ดอกกะเว้าเล่นซื่อตลกหัวม่วนเนาะครับพอแล้วครับทั้งนั้น กะสวัสดีพี่น้องครับผมอิ๊ด โปงลางสะออนกะขอให้มีความสุขเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว กะฝากกับแจ็คมาบอกว่าขอให้อวยพรให้แน่ก็ขอให้โลดกับเบามีความสุข
เป่าเป่าครับเป่า
โลดกับเปา
โอเค
มีความสุขหลายๆขอให้ซาลาเปาในร้านขายดีๆ ให้ยาเปาสมซื่อล่ะ
<laughs>
มือแรกเขาห้องหอเนาะเขาเรียกว่ามือเอาเสาลงหลุม
นึก
เอาให้ได้ลูกเด้อลูกเต็มบ้านให้หลานเต็มเมืองให้ได้ทีมฟุตบอลหนึ่ง โอ้ยนี่เป็นเป่าเด้ มือแรกนี่ สักทีมหนึ่งเลย มือนี่มันมือสันวันดีมือนี่มันมือสันวันดีแล้วเสาเจ้าดีในหลุมเสาเจ้าเจ้า เสาเจ้าเจ้าจะเอาลงหลุมเสียเสาลงหลุมมาคุ้มมาได้น้องมาคุ้มมาได้น้องเจ้าสาวแล้วก็ซื้อน้อง เจ้าสาวแล้วก็ซื้อน้องอย่างนี้ เจ้าสาวแล้วก็ซื้อน้องโหลดโอ้ติโปทั้งงามพะโลเจ้าบ่าวโอ้โห เจ้าบ่าวเป็นช่างโอ้โห โอ้โหชื่อคุณ pao คุณ pao แล้วก็เด้าไม่ดีโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวดูทีหลังก็ดีครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ